สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้เฮียก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเปิดบัญชีออนไลน์ นะครับ ก็คือ อายุยังไม่ถึง 15 เปิดบัญชีออนไลน์ได้ธนาคารไหนบ้าง นะที่เฮียเปิดมาเนี่ยจะมีธนาคารอีกธนาคารหนึ่งที่มันสามารถเปิดได้นะ ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะที่พระเอกของเราคือธนาคารกสิกรไทยนะครับ สามารถเปิดออนไลน์ได้แล้ว นะครับ จะเปิดแบบไม่มีสมุดนะครับ จะเปิดแบบไม่มีสมุดเลย นะครับ ก็คือสามารถถอน โอนเติมจ่ายได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าแต่เฮียมาแนะนำเป็นบัญชีเงินฝากก็คือ บัญชีเงินฝาก กสิกรนะครับ บัญชีเงินฝากกสิกร บัญชี Make by KBank แอป Make by KBank นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ แต่ว่า ให้ทำการเปิดออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่มีแอป ของกสิกรนะครับ ให้เราทำการยืนยันตัวตนที่ K-Check ID นะครับ K-Check ID จะเป็นตู้ใหญ่ ๆ เลยนะครับจะเป็นตู้ฝากเงิน ถ้ามันมีตู้ฝากเงินเนี่ย อาจจะเป็นตู้ ATM ยืนยันตัวตน K-Check ID นั่นเอง มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เขาเรียกว่าการเปิดบัญชีออนไลน์ของ Make by KBank นะครับ ส่วน อีกต่อมาก็คือ การเปิดบัญชีแบบ มี K Plus อยู่แล้ว มีแอป K Plus ใช่ไหม มีแอป K Plus ก็สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ยืนยันตัวตน ที่แอป K Plus นะครับ เอา Make by KBank ไปยืนยันตัวตนที่แอป K Plus นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ พอมาเสร็จเขาจะให้เราทำการมากรอกข้อมูลนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีเงินเดือน เปิดบัญชีเงินฝากอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของ Make by KBank นะครับ เปิดบัญชีออนไลน์แบบไม่มีสมุดได้ดอกเบี้ย 1.5% นะครับ ก็คือวันนี้ผมความจำดีมากเลยนะ อันนี้ คือเฮียความจำดีมากเมื่อก่อนเฮียไม่สบายนะ ไม่ได้อัดคลิปหลายวัน เฮียก็เลย มาพูดให้ฟังนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคไหม แล้วก็ ต่อมานะครับ ก็คือการเปิดบัญชีออนไลน์เนี่ย เขาจะให้เราใส่ข้อมูลชื่อนามสกุล แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ แอป K PLUS นะครับ ต่อมานั้นก็คือนะครับ ถ้าใครไม่มีแอป K PLUS เขาจะให้เราทำการสแกนใบหน้านะครับ แต่ถ้าเรามีแอป K PLUS เขาจะไม่ให้สแกนใบหน้าก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีแอป K PLUS เขาจะให้สแกนใบหน้า เขาจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวไปเลย นะครับ กรอกเยอะๆนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหม ซึ่งกรอกไปเถอะครับ เป็นการเปิดบัญชี Make by KBank แบบออนไลน์ ไม่มีสมุด ได้ดอกเบี้ย 1.5% นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ อีกต่อมานะครับ ถ้าเราเปิดบัญชีเนี่ย มันจะได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ ดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากเนี่ย มันจะได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ แล้วเราก็ติ๊กว่าเราเปิดบัญชีเป็นประเภทแบบไหนนะ ประเภทเงินออมนะ ผมเปิดบัญชีเป็นประเภทเงินออมนะครับ เงินเดือนหรือเงินออมนี่แหละ โอเคนะครับ ก็วันนี้มีเพียงนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ